ผมเชื่อนะครับว่าคนที่ดื่มมัทฉะส่วนหนึ่งหรืออาจจะเรียกว่าส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้เนี่ยดื่มเพราะว่ามีประโยชน์กับสุขภาพ แต่รู้ไหมครับว่าถ้าดื่มมากเกินไปเนี่ยตับอาจจะมีปัญหาได้ เรารู้นะครับว่าสารสำคัญในมัทฉะหลายตัว โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระตัวที่ชื่อว่า EGCG พวกนี้นะครับถ้าในปริมาณที่พอดีพอดี ก็จะช่วยเรื่องไขมันพอกตับ ป้องกันตับเป็นพังผืดชะลอการเกิดตับแข็ง หรือแม้แต่ตับที่กำลังโดนพิษจากพาราเซตามอลหรือว่าเหล้ามัทฉะก็มีส่วนช่วยได้ แต่อย่างที่หมอพูดบ่อยๆนะครับ ความพอดีคือดีที่สุด สาร EGCG ตัวนี้นะครับถ้ามากเกินไปก็คือวันหนึ่งเกิน 800 มิลลิกรัม 800 มิลลิกรัมเท่าไหร่ คือถ้าเทียบกับผงมัทฉะก็โดยประมาณนะครับ 10 ถึง 16 กรัม คือสารตัวนี้ถ้ามากกว่านี้ตับอาจจะถูกทำลายได้ เกิดเป็นภาวะตับอักเสบ เพราะฉะนั้นก็อย่ากินมัทฉะมากเกินไปนะครับ คล้ายๆกันเลยครับ ใครที่หาสารสกัดชาเขียวมากิน หรือแม้กระทั่งพวกอาหารเสริมตัว EGCG โดยตรงเลยเนี่ย หรือคนที่มีภาวะตับอักเสบอยู่ก่อนแล้ว ก็ต้องระวังปริมาณของ EGCG ต่อวันตรงนี้ด้วยนะครับ